Good morning ค่ะ เช้าแล้วนะคะ โอ้เช้านี้สิงคโปร์เริ่มแล้วนะจ๊ะ เริ่มแล้วในการจัดการรับมือกับพวกแก๊ง call center รวมไปถึงพวกมิจจี้ออนไลน์ทั้งหลายด้วยนะคะ เอาจริงๆ เริ่มมาตั้งแต่ สิบหก ธันวาคมแล้ว คือเอาจริงๆ เนี่ย เรื่องนี้หยกเคยพูดไปแล้วใน TikTok นี่แหละ เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมที่ผ่านมา เดี๋ยวแปะลิงก์ให้แล้วไปย้อนดูนะ ประเด็นก็คือว่าสิงคโปร์เนี่ยเขาจะให้ธนาคารแล้วก็ค่ายมือถือร่วมกันรับผิดชอบกรณีเกิดความเสียหาย จากไอ้พวกมิจจี้ออนไลน์พวกนี้แก่ประชาชนชาวสิงคโปร์ของเขานะคะ ซึ่งในรายละเอียดเนี่ยอย่างอื่นเนี่ยนะเดี๋ยวไปดูย้อนหลังเอา แต่ว่าในส่วนของล่าสุดก็คือว่าเขาจะมีการบังคับใช้ภายใน หก เดือนนะภายใน หก เดือนนี้เนี่ยทางธนาคารค่ายมือถือเนี่ยต้องไปเตรียมพร้อมรับมือในการทำตาม framework ที่ว่านี้หรือว่ากรอบความรับผิดชอบร่วมกัน เอส อาร์ เอฟ Share Responsibility Framework นั่นเองนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็คือเขากำหนดให้ธนาคารและค่ายมือถือ มีหน้าที่แล้วก็มีมาตรการในการจัดการพวกมิจจี้ออนไลน์พวกนี้นะคะ เช่น มันมีเยอะมันมีหลายข้อ หนึ่งในนั้นก็คือเรื่องของการหน่วงเวลา หน่วงเวลาของธุรกรรมต่างๆ ธุรกรรมที่มีการโอนเงินออกจากบัญชี เกินครึ่งหนึ่งภายในเวลาอันรวดเร็ว ธนาคารมีหน้าที่ต้องโฮไว้ ดึงเอาไว้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แล้วก็ต้องรีบติดต่อเจ้าของบัญชีให้ได้ ทางมือถือก็ต้องส่ง เอส เอ็ม เอส ไปเตือนทางเจ้าของบัญชีให้ได้นะคะ ซึ่งตรงนี้ก็คือเป็นกรอบกำหนดหนึ่งในอีกหลาย ๆ ข้อที่เขามีการระบุว่าธนาคารแล้วก็ค่ายมือถือต้องร่วมกันจัดการ ถ้าไม่ทำคุณจะต้องร่วมกันรับผิดชอบความเสียหายที่เกิดขึ้น จากพวกแก๊งมิจฉาชีพออนไลน์พวกนี้ พวกแก๊ง call center พวกนี้นะคะ ซึ่งตรงนี้แต่ที่หยกเคยเล่าให้ฟังเมื่อตอนเดือนตุลาคมอ่ะก็คือว่ากรณีที่คุณไปโอนเงินด้วยการแบบ romance scam อ่ะโดน romance scam มันหลอกให้รักหลอกให้หลงแล้วก็โอนไปให้ อันนี้ไม่อยู่ในข่ายความรับผิดชอบนะ อันนี้ถือว่าเป็นความเต็มใจในเวลานั้นนะ ถือเป็นความแบบให้โดยเสน่หาในเวลานั้นคือไปหลงรักเขาแล้วก็โอนเงินให้เขา อันนี้ธนาคารและค่ายมือถือ จะไม่ได้มาร่วมรับผิดชอบ จะไม่ได้อยู่ใน เอส อาร์ เอฟ ตรงนี้นะคะ แต่ว่าไม่ใช่สำหรับทุกคน ไม่ใช่สำหรับทุกบัญชี เขาตั้งกรอบเอาไว้ที่สำหรับบัญชีที่มีมูลค่าในบัญชีนะ มีเงินในบัญชีเนี่ยห้าหมื่นสิงคโปร์ดอลลาร์ขึ้นไป ห้ามบัญชีที่มีเงินอยู่ในบัญชี ห้าหมื่น สิงคโปร์ดอลลาร์ขึ้นไปเนี่ยนะ แล้วมีการโอนออกเกินกว่า สองหมื่นห้าพัน ดอลลาร์สิงคโปร์เนี่ยนะ ครึ่งหนึ่งเนี่ยนะ ให้มีการระงับธุรกรรมนั้นเอาไว้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงถามว่า อ้าว ห้าหมื่น ดอลลาร์มันประมาณเท่าไหร่ก็ประมาณล้านสองประมาณหนึ่งล้านสองแสนบาทไทย ถามว่า เอ้าแล้วถ้าเกิดบัญชีของคนที่มีเงินไม่ถึงอะประมาณสักมี เก้าแสนล้านหนึ่งอะไรแบบนี้มันก็เยอะนะ จะไม่ช่วยเขาหรอ คือเขาบอกว่ามันก็ต้องมีการ balance กัน ระหว่างลูกค้าที่ใช้บริการธนาคาร เพราะว่าถ้าเกิดโอ้โหเรียกว่าเหมากันทุกบัญชี มันจะกลายเป็นว่ามันจะเยอะแยะมากมายไปหมด เอส เอ็ม เอส มันจะเยอะไปหมด มันจะเป็นการรบกวนการทำธุรกรรมของลูกค้าทั่วไปหมด เพราะฉะนั้นเขาก็เลย scope เอาไว้ที่บัญชีที่มีมูลค่า ห้าหมื่น ดอลลาร์สิงคโปร์ขึ้นไป และมีการโอนออกมากกว่าครึ่งหนึ่งของมูลค่าที่อยู่ในบัญชีนั่นเองนะคะอ่ะตรงนี้ก็มีเวลา หก เดือนในการเตรียมตัวสำหรับธนาคาร แล้วก็ค่ายมือถือที่สิงคโปร์นี่คือมาตรการในการ ลดความเสียหายที่สิงคโปร์เขาทำส่วนของประเทศไทย เดี๋ยวมีอัปเดตเมื่อไหร่มาเล่าให้ฟัง